มาค่ะ พริกปลูกเอง ดกกำลังดกเลยพริกปลูกเองจ้า สดๆเลย พริกขี้หนูไทยเรานี่เองปลูกเอง มาจ้าเม็ดสวยๆเลย นี่ ดกมากเลย เม็ดแดงๆน้ำเนาะ เอาสีแดงๆน้ำ เขาดกมากมายเลย ออตรี ดกอีหลีจ้าดก งามมาก เผ็ดเผ็ดดีรับรองเผ็ดดี สุดยอดปะคะดกมากเลยพุ่นน่ะดอกกำลังขึ้นเต็มเลย เนี่ย สวัสดีค่ะ พบกับ Doodi In England ค่ะ มาค่ะมื้อมื้อนี้มีลาบเป็ด ลาบเป็ดแซ่บๆทำเสร็จใหม่ๆค่ะ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะ แล้วก็จะมีต้มน้ำ ใส่โครงกระดูกเป็ด ข้นๆเลยน้ำสดร้อนๆมาแซ่บนำกัน มากินลาบเป็ดนำกันจ้า ขอเทก่อนนะ จัดเต็มจัดเต็มจ้า มาแซ่บนำกัน โรยด้วย นี่ ใบมะกรูด ทอด กระเทียมเจียว หอมหอมจ้า กระเทียมเจียวหอมหอม มากมายเลย ลูกโดดจ้าลูกโดดพริกจากสวนปลูกเองในกระถาง สะระแหน่โรยลงไปมาแซ่บนำกันจ้า จัดเต็ม มาค่ะมาแซ่บนำกัน ลาบเป็ดอุดรค่ะ ลาบเป็ดอุดร คนอุดรทำก็เลยต้องเป็นลาบเป็ดอุดร <laughs> ข้าวสวย นี่ข้าวสวยค่ะแซ่บ อืม กินเป็นเมี่ยง พันเมี่ยง กระเทียมเจียวลงไป พริกสด อืม ลาบเป็ดอุดรกินเป็นเมี่ยง มาแซ่บนำกัน ลูกโดด กระเทียมเจียว ใบมะกรูดทอด นี่เป็นจั่งใด อืม สุดยอด สุดยอด กินเป็นเมี่ยงแซ่บดี เมี่ยงลาบเป็ดอุดร เมี่ยงลาบเป็ด ใส่กระเทียมเจียว ใส่ใบมะกรูดทอดลงไป เมนูเนี่ย ขั้นตอน หลายอย่างทำ นานจักหน่อย แต่ว่าแซ่บคุ้มค่าค่ะ คุ้มค่าสำหรับที่จะ กิน <laughs> ตัวตลก <laughs> เมียงจ้ะเมียง เมี่ยงเป็ด แซ่บ หอมใบมะกรูด กระเทียมเจียว กระเทียมเจียว หอมๆ เติมอีก ขาดบ่ได้กระเทียมเจียวกับ ใบมะกรูด ทอด เข้ากันกับลาบเป็ดค่ะ ตัวตลก ตัวตลกอยากออกกล้องนำ <laughs> มีต้มเป็ดนำ ต้มนำ ลืมไปว่ามีต้ม บีบมะนาวลงกัน จะได้เปรี้ยวๆอร่อยจ้า ต้มเป็ด มาแซ่บนำกันเด้อค่ะ หอม หอมมะนาวพุ่นน่ะ ต้มเป็ด สดน้ำร้อนๆ อืมแซ่บ ลูกโดด สดน้ำน้ำร้อนๆ อืม ชื่นใจ กินเป็นเมี่ยงนี่แซ่บอีหลี สุดยอดเลย เทียมเจียวลงไป อืม ใบมะกรูดแห้งได้เนี่ย <laughs> ใบแห้งค่ะ เอามาจากบ้านเฮามาเมืองไทย ตากแห้งมากก็เลย เอามาลอดทอดลองเบิ่งยิ่งกรอบดี หอม หอมคือเก่า สดน่ะ เมี่ยงลาบเป็ดอุดร เมี่ยงลาบเป็ดอุดร แซ่บๆ ลูกโดด เดี๋ยวค่อยแกมทีหลัง อืม อืม กินบ่ปากบ่เว้า ตอนนี้อากาศอยู่อังกฤษเริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะพี่น้องคะ ว่ามื้อนี้อยากฝนตก เริ่มอุ่นขึ้นอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยก็ออกไปนั่งกินอยู่สวนแหละ หน้าซัมเมอร์มาแล้ว หน้าร้อน แต่ว่าฝนตกดีประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่ฝนตกดีตลอดทั้งปี นับมื้อหาแดดยาก แดดบ่ค่อยมี อืม สำหรับคลิปนี้ก็ลาบเป็ดอุดรค่ะ แซ่บแซ่บ <laughs> นี่ล่ะค่ะ อยู่ต่างแดนต้องทำกินเองเนาะ ทุกอย่างอาหารค่ะ กะช่วงนี้กะอากาศก็เริ่มดีขึ้นค่ะ อังกฤษค่ะ ต่อไปก็จะปลูกผัก แล้วก็อาจจะมีให้ชมผักบ้างนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เข้ามารับชมค่ะ Doodi In England ค่ะ เจอกันใหม่วันหลังค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ